นี่ก็ถามกันได้ทุกวัน คดีมาเฟียหมูเถื่อนไปถึงไหน
อืม
มาเฟียหมูเถื่อนไปถึงไหน วันนี้เราจะเปิดหมดเปลือกเราจะไม่กัก และเราจะเสี่ยงกับคุกกับตารางจะเสี่ยงกับการฟ้องร้องจะเสี่ยงกับคดีอีกสักหนึ่งคดี
อีกแล้วเหรอ
ครับ
โอเค
โอเค เมื่อถามกันว่า ปฏิบัติการล่ามาเฟียหมูเถื่อนมันไปถึงไหน ขอไฮไลท์สักนิดหนึ่งเอาเพจขึ้นจอ
ย้อนความกันสักนิดนึงอย่าเพิ่งเบื่อค่อยๆไล่เรียงเรื่องไปแล้วเดี๋ยวจะปะติดปะต่อเรื่องได้เองค่ะ
โอเคด้วยความเคารพ บนจอ ถ้าถามว่าล่ามาเฟียหมูเถื่อนมันไปถึงไหนก็ต้องไปไล่เรียงไปอัปเดตคดีในมือของ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ใช่ แบ่งกันเป็นกี่คดีนี่บนจอ
ณ นาทีนี้ คดีหมูเถื่อนในมือ DSI อาจแบ่งได้เป็น3คดีพิเศษ
ค่ะ
คดีพิเศษ แรก เลขที่
59/2566 ค่ะเป็นคดีเรื่องเนื้อหมูเถื่อน161ตู้ทุกคนจำกันได้นะคะ161ตู้
โอเค คดีพิเศษที่2ก็คือคดีพิเศษเลขที่
126/2566 ที่มีการขยายผลต่อไปที่เนื้อหมูเถื่อน2,388 ตู้2388ค่ะ
โอเค กลุ่มคดีที่3เป็นคดีพิเศษเลขที่
127/2566 ประกอบด้วยเรื่องเนื้อหมูเถื่อนจำนวนประมาณ 10,000 ตู้ตีนไก่เถื่อนอีกจำนวนยังนับไม่ถ้วนค่ะและยังมีเนื้อวัวเถื่อนด้วยนะคะ
อีกจำนวนหนึ่งใน3คดีนี้คดีที่เป็น
ใช่ค่ะ
keyword คดีที่สำคัญที่สุด ก็คือคดีที่3คดีพิเศษที่ 127/2566 ก็เพราะว่า เนื้อหมูเถื่อน ที่พอจะมีข้อมูลที่จะต่อจิ๊กซอว์เข้าหากันพอจะเห็นตัวเลข กันอย่างคร่าวๆนะ มันทะลุไปที่หมื่นตู้
ค่ะ
161 ตู้เด็กๆ
ค่ะ
2,388 ตู้ว่าเยอะ แต่ไอ้คดีที่3 127/66 เนื้อหมูเถื่อนหมื่นตู้มูลค่าเท่าไหร่
ไม่ต้องคิดนะคะเยอะค่ะบอกให้เลยเยอะมาก
นอกจากหมูเถื่อนยังมีตีนไก่เถื่อน ลักลอบนำเข้าตีนไก่จากอเมริกาใต้
ค่ะ
แล้วมาสวมชฎาไทย
เพื่อส่งไป
แล้วก็ย้อมแมวขายแล้วก็ส่งออกไปขายประเทศจีนประเทศจีนจับได้
จีน ตีกลับ
เกรดอเมริกาใต้มันต่ำกว่าเกรดประเทศไทย
ค่ะ
จีนมันจับได้มันตีกลับและนับจากนาทีนั้นมันก็ไม่ซื้อตีนไก่จากประเทศไทย
ตีกลับมาเลย ใช่เพราะกลัวมาสวมชฎาบ้านเราอีกไง
<laughs> ตอนหลังๆเล่นเนื้อวัวเถื่อนด้วย
ใช่ขยายตลาดไปเห็นไหมเนื้อหมูเถื่อนตีนไก่ไปเนื้อวัวด้วย
โอเค
ราคาดีนะเนื้อวัวเนี่ย
ดังนั้นคดีพิเศษคดีที่ 3 127/2566 จึงเป็นคดีที่มีนัยยะอย่างสำคัญยิ่ง
ค่ะ
ถามว่าทั้ง 3 คดีพิเศษ มันไปเกี่ยวพันกับมาเฟียกลุ่มไหนบ้าง
ค่ะ
ต่อไปนี้เราจะกระชาก หน้ากากมาเฟียหมูเถื่อนให้เห็นเห็น ไปดูเพจต่อไปครับ
เปิดหน้ากันเลยเปิดหน้ากากกันเลย
โอเค เอาละครับ ถ้าพูดถึงคดีพิเศษที่ 59/2566 ว่าด้วยเนื้อหมูเถื่อน 161 ตู้
ค่ะ
เป็นผลงานของแก๊งอดีตรัฐมนตรีปปา
ผลงานเลยเหรอ
ขณะเดียวกันถ้าพูดถึงคดีที่ฮอตที่สุดใหญ่ที่สุดมูลค่าความเสียหายของประเทศมากที่สุดมันก็ต้องว่ากันด้วยคดีที่ 3 ก็คือคดีพิเศษที่ 127/2566 เนื้อหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนเนื้อวัวเถื่อน เป็นผลงานของแก๊งเฮียกอไก่
ค่ะ
แสดงว่าแก๊งเฮียกอไก่ใหญ่กว่าแก๊งอดีตรัฐมนตรีปปาใช่ไหม
ดูทรงแล้วใช่ค่ะถ้ารูปจากหน้าจอนี่ใช่เลยค่ะ
ทั้งสองแก๊งทั้งสองขบวนการ
ค่ะ
ก็มีส่วนร่วมกระทำการในคดีที่ 2 ก็คือคดีพิเศษที่ 126/2566 ว่าด้วยเนื้อหมูเถื่อน
ค่ะ
2,388 ตู้
เขาเรียกว่ามีตัวละครร่วมใช่ไหม
ข้อมูลนี้มันบอกว่า แก๊งเฮียกอใหญ่กว่าแก๊งรัฐมนตรีปปา
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
โอเค ดังนั้นวันนี้เราจะโฟกัสไปที่
เฮียก่อ
เฮียกอไก่
ถามกันมานักอยากรู้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอเค ไปดูเพจต่อไป ผมต้องถือว่าเฮียกอไก่เป็นซูเปอร์มาเฟีย
ไม่ใช่มาเฟียธรรมดานะ
แต่ เหนือกว่าซูเปอร์มาเฟียก็คือพ่อของมาเฟีย
เหรอคะมีพ่อของมาเฟียอีกเหรอโอ้โห
ก็คนในเครื่องแบบไง ก็คือนักการเมืองไง
<laughs> ดีมากค่ะที่อธิบายความจะได้เข้าใจตรงกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
มาเฟียตัวจริงมันต้องมีเครื่องแบบ
ค่ะ
มาเฟียตัวจริงต้องเป็นนักการเมือง
ค่ะหวดได้อะ
ถ้านักการเมืองถ้าคนในเครื่องแบบ
ไม่เล่นด้วย
ไม่ทำตัวเป็นลมใต้ปีกไม่คุ้มกระบาลไม่ทำตัวเป็นปลอกคอ ไม่ว่าใครก็เป็นมาเฟียไม่ได้
แล้วก็เป็นซูเปอร์มาเฟียก็ไม่ได้ด้วย
ถูกต้องที่ต้องเรียกเฮียกอเป็นซุปเปอร์มาเฟียก็เพราะว่าข้างบนมีเสี่ยต่อเต่าและมีบิ๊กจอจานเป็นลมใต้ปีก
ค่ะ
ข้างล่างมีข้าราชการที่ชื่อสชและสกเป็นมือเป็นไม้
นี่แหละเป็นกระบวนการ
จึงเรียกว่าซุปเปอร์มาเฟียเพราะมีทั้งพลังทางการเมืองและพลังในเครื่องแบบคอย
ซุปเปอร์มาเฟีย
อุ้มชูเป็นปลอกคอคุ้มกระบาล
ค่ะ
ข้างล่างก็มีมือมีไม้ระดับ ปลัดกระทรวงระดับอธิบดีหลายคนทีเดียวเป็นมือเป็นไม้
บิ๊ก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  มือปฏิบัติงาน
โอเคนะ เราจะเปิดหน้าลมใต้ปีกเฮียกอไก่สักคนหนึ่ง นะ กระซิบนิดหนึ่ง ตรงกลางนี่แหละตรงกลางนี่แหละกางเกงสีกากีนี่แหละก็คือบิ๊กจอจาน
เป็นบิ๊ก ใช่
บิ๊กจอจาน บิ๊กจอจานชัดเจนนะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะ โอเค
มาดูกันต่อ
มาดูกันต่อ
ใช่ยังมีต่อขยายมากจากนี้หลายคนบอกเคยเห็นไปแล้ว
เรา ลุ้นแทบตาย DSI จะกล้าไหม
วัดใจ DSI กับวัดใจเรา
DSI จะไปถึงไหนและทีนี้ผมว่าสังคมต้องวัดใจอยู่สองคน
ค่ะ
คนที่หนึ่งคือวัดใจ DSI จะกล้าไหม DSI เขามีข้อมูลอยู่ในมือทั้งหมดนั่นแหละ
ครบถ้วน
จะจับวันนี้ก็ได้จะจับพรุ่งนี้ก็ได้ และจับได้ทั้งแก๊งด้วยตั้งแต่ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีอธิบดี
สารพัดบิ๊ก
ไล่เรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงเฮียกอไก่ ไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงเฮียกอไก่ และอีกคนที่สังคมต้องวัดใจคือวัดใจเจาะลึกทั่วไทย <laughs> อยากมีอีกหนึ่งคดีไหม
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลย
ไปดูกันต่อ
อย่ากันนั้นเลยไปดูกันต่อว่าเฮียกอไก่คือใคร เฮียกอไก่คือใคร
เขาบอกว่าคือคนนี้ค่ะ
คือคนนี้ครับ
รูปบนหน้าจอ
เฮียกอไก่ก็คือเฮียเก้า
เฮียเก้า
เฮียเก้ามีชื่อจีนว่า
ชื่อ หลี่เซิ่งเจียว
หลี่เซิ่งเจียว
หลี่เซิ่งเจียวหรือเฮียเก้า
ถือเชื้อชาติและสัญชาติจีน
ค่ะ
เชื้อชาติและสัญชาติจีนหลี่เซิ่งเจียว หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเซิ่งเจียวหลี หรือที่เรียกกันในยุทธจักรโจรว่าเฮียเก้า
เฮียเก้าถ้าเฮียเก้าเนี่ย
ในแวดวงการเมืองเทาๆเขาก็รู้จักเฮียเก้าเป็นอย่างดี เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเฮียเก้าเคยสร้างวีรกรรมเอารถราชการ ขนเงินสดๆจาก จังหวัดหนึ่ง แล้วก็ตีลงใต้แล้วก็ทำเงินหล่นตลอดทางตั้งแต่ชุมพรลงไปจนกระทั่งถึงล่างสุดเลย
เต็มรถกระบะเลยเหรอ ก็คงเยอะอยู่นะ
<laughs> ไม่ใช่รถกระบะ
รถอะไรอ่ะ
รถตู้
อ๋อก็เยอะอยู่นะ
จะบอกยี่ห้อไหม
ไม่ต้องหรอก
จะบอกตราไหมหน่วยไหน
ไม่จะประเมินว่ามันเท่าไหร่แค่นั้นเองกี่กิโล
โอเคโอเค เอาเป็นว่า เฮียกอไก่ไม่กักไม่บัง
ค่ะ
ก็คือเฮียเก้าเฮียเก้าก็คือหลี่เซิ่งเจียว
ค่ะ
หลี่เซิ่งเจียวเข้ามาปักหลักทำมาหากินในเขตประเทศไทยตั้งนานนานนานแล้วล่ะ เฮียเก้ายกระดับถึงขั้นจดทะเบียนตั้งบริษัทไม่ใช่ตั้งสมาคมในเขตประเทศไทยขึ้นมาหนึ่งสมาคม
ค่ะ
มีชื่อว่า
สมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชียและตัวเองก็นั่งเป็นนายกสมาคมนี้ด้วย
เฮียเก้าก็จะใช้สมาคมนี้เป็นหน้าฉากในการร้อยรัดผู้หลักผู้ใหญ่ในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้สมาคมนี้เป็นศูนย์กลาง ร้อยรัด connection สร้าง connection
อืม
ใช้สมาคมนี้เป็นขุมพลัง connection เป็นลมใต้ปีกในการที่จะทำอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกองทีเดียวดูกันชัดๆไปดูหน้าพาสปอร์ตของเฮียเก้า นี่แหละ
อืม
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เราบังในสิ่งที่ควรบังนี่คือหน้าพาสปอร์ตของเฮียเก้าลีเซิ่งเจียวหรือนายเซิ่งเจียวลีโอเคชัดเจนไหม
ชัดเจน
ชัดเจนนะชัดเจนนะโอเค